พูดไปก็เยอะเอาใหม่เอาเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ครูฝนถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอเนี่ยอย่าพูดวิดีโอนะ
ถ่าย วิดีโอแต่ไม่มีเสียงค่ะหมายถึงว่า
อ่ะเดี๋ยวคุณครูแอดนะคะจะจุดไฟให้เด็กๆดูนะคะว่าไฟสามารถติดได้อย่างไร อันนี้จริงๆมันเป็นก๊าซนะคะที่อยู่ข้างในแต่ว่า ไฟมันสามารถติดได้มันจะประกอบด้วยองค์ประกอบหลายอย่างแต่เอาง่ายๆแล้วกันนะอ่ะใช้เทียนนะคะ
โอ้โห
อ่ามันจะมีไส้เทียนอยู่เอาล่ะตอนนี้ไฟติดได้เพราะว่ามีอุปกรณ์มีตัวช่วยเยอะอย่าเพิ่งเป่าจะถอยหลังค่ะ
ไม่
ไฟสามารถติดง่ายเพราะว่ามันมีอากาศอยู่ข้างนอกเขาเรียกว่าออกซิเจนพูดตามแควนลูก
ออกซิเจ
อ่าออกซิเจนคราวนี้คุณครูแอดจะใช้ไฟดวงเล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะจุดให้นะคะเดี๋ยวจะให้เด็กสังเกตอันนี้
น
คุณครูจะจุดไฟสองอันฝั่งนี้อ่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆช่วยคิดก่อนเดี๋ยวคุณครูแอดจะใช้แก้วนะคะใช้แก้วครอบลงไปในไฟทั้งสองอันเลยแป๊บนึงนะคะ ปิดปิด เอาละ
จะดับก่อนกัน
ให้เด็กๆสังเกตว่าคุณครูจะมีแก้วสองใบมีแก้วใบเล็กกับแก้วแก้วใบเตี้ยกับแก้วใบสูงอ่าใบเล็กกับใบใหญ่นะคะคุณครูจะครอบลงไปในแก้วในเทียนทั้งสองอันเด็กๆสังเกตนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วยคิดหน่อยได้ไหมคะคาดคะเนก่อนได้ไหมไฟจะเป็นยังไงคะ
ใบใหญ่ มันจะ มันน่าจะตก
มันน่าจะเป็นยังไงนะคะลูก
ดับ
มันน่าจะดับมันน่าจะติดมันน่าจะลอยมันน่าจะอะไรดีนะ
ตัวดับ มันน่าจะ ลอยลอย
ลอยอ่าอ่ะทีนี้ก็ถอยหลังลงไปที่เส้นสีแดงค่ะ
มานั่งที่เดิมค่ะมานั่งที่เดิม
นะตั้งใจดีๆ คุณครูจะครอบพร้อมๆกันนะนี่ควายขอขอทำเองนะคะลูกเพราะว่ามันจะร้อนหนึ่งสองสามสังเกตนะจ๊ะ
ดับดับ เรื่องใหญ่ไม่ดับ ไม่ดับ ไม่ดับ
สังเกตก่อนอ่าดับแล้วทั้งคู่ตบมือให้ให้ไฟหน่อยโอเคอ่าทีนี้ถอย
โอ้ ย
จบเพื่อให้ไป
หลังถอยหลังคุณครูจะสังเกตจะเล่าให้ฟังค่ะ